ขอกราบนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel พี่ก๊อปปี้นะครับผมวันนี้นะครับพี่ก๊อปมี ID เกม Free Fire มาแจกเยอะมากๆนะครับผมรวมถึง ID หมวก F กามทอง skin ปืนอัพนะครับผมหรือว่า AK มังกรนะครับของรางวัลต่างๆนะครับผมรวมถึงเพชรบัตร Garena นะครับผมแต่ที่มีเยอะมากที่สุดนะครับผมคือ ID เกม Free Fire นะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่มี ID เล่นโดนแฮ็กนะครับผมหรือว่านะครับเข้า ID Free Fire ไม่ได้หรือว่าโดนเกรียนนะครับผมหรือว่าโดน GM แบนนะครับวันนี้พี่ก๊อฟมี ID มาแจกให้พวกน้องได้มีสิทธิ์ลุ้นรับเกือบหมดทุกคนเลยนะครับผมแต่จะได้คนที่เล่นกิจกรรม และทำตามกฎกติกาของพี่ก๊อฟเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ ID เกม Free Fire แบบฟรีๆเพชรบัตร Garena นะครับผมสำหรับใครที่มี ID เกม Free Fire อยู่แล้วนะครับอยากได้เพชรนะครับพี่ก๊อฟก็จะแจกให้เป็นเพชรนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มี ID เกม Free Fire เล่นนะครับพี่ก๊อฟก็จะแจกให้เป็น ID เกม Free Fire นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกและเปิดช่องใหม่ของพี่ก๊อฟนะครับสำหรับใครที่อยากได้ ID เกม Free Fire นะครับผมตั้งใจทำตามเล่นกิจกรรมนะครับผมเล่นกิจกรรมแล้วทำตามนะครับผมอย่างถูกต้องนะครับเพื่อรับ ID เกม Free Fire นะครับถ้าใครนะครับผมดูคลิปนี้ไม่จบนะครับผมย้ำนะ ดูคลิปนี้ไม่จบแล้วข้ามคลิปหรือว่ากอคลิปโดยที่ไม่ทำตามนะครับก็จะไม่ได้นะครับถ้าน้องข้ามคลิปหรือว่ากอคลิป ดูคลิปตั้งแต่ต้นไม่จบนะครับผมตั้งแต่ต้นจนจบดูไม่จบนะครับน้องก็จะไม่ได้ของรางวัลนะครับผมเนื่องจากน้องอาจจะผิดพลาดในข้อบางข้อนะครับผมหรือว่ากิจกรรมบางข้อที่สำคัญมากๆที่ต้องทำเพื่อรับ ID เกม Free Fire นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟมาให้ดูรหัสเกม Free Fire ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตั้งใจดูแล้วทำตามนะครับผมไปนี่นะครับผมคือ ID เกม Free Fire ของพี่ก๊อฟนะครับมีทั้งเพชรนะครับ UMP หมัดไซตามะหมวก F หมวก F นะครับผมมีรหัสทุก ID เลยนะครับผมเอาไว้แจกให้น้องๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ย้ำว่าแจกให้จริงนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ ID เกม Free Fire นะครับผมหรือว่าเพชรบัตร Garena นะครับผมพี่ก๊อฟมีเยอะมากๆนะครับผมเห็นไหมบอกแล้วมีรหัสจริงนะครับผม ID จริงๆนะครับผมพร้อมที่จะแจกให้พวกน้องๆทุกคนจริง ๆ นะครับสำหรับใครที่อยากได้ตั้งใจฟังหลังจากนี้แล้วทำตามในสิ่งที่พี่ก๊อฟจะบอกต่อไปนี้เลยนะครับ ถ้าใครทำตามไม่ครบทุกข้อนะครับ ก็จะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครทำตามครบทุกข้อมีสิทธิ์ได้แน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้าใครอยากได้ไปดูวิธีแล้วทำตามเพื่อรับ ID เกม Free Fire หรือว่าเพชรบัตร Garena กันเลยครับไป โอเคนะครับผมพี่ก๊อฟก็จะมาสอนวิธีรับเพชรรับบัตร Garena หรือว่า ID เกม Free Fire รหัสหมวก F ก้านทอง skin ปืนของรางวัลต่างๆ ถ้าใครอยากได้ตั้งใจฟังแล้วทำตามในสิ่งที่พี่ก๊อฟจะบอกต่อไปนี้เลยนะครับ ตั้งใจทำตามนะ โอเคนะครับถ้าใครไม่ทำตามก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นช่อง YouTube ช่องเก่าของพี่ก๊อฟนะครับซึ่งโดนแฮ็กไปนะครับและพี่ก๊อฟเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ เข้ามาแล้วกฎกติกาข้อที่1นะครับตั้งใจฟังแล้วทำตามนะกฎกติกาข้อที่1นะครับเข้ามาแล้วกดติดตามก่อนเลยครับ คนละ 1 ติดตามนะครับผมตรงรูปติดตรงตัวหนังสือต่อเต่าสระอิดอเด็กเนี่ยติดตามตรงตัวสีแดงๆเนี่ยนะครับผมกดเลยครับปั๊บนะครับให้เป็นรูปแบบนี้นะครับให้ขึ้นว่าคำว่ากดติดตามแล้ว2นะครับกดกระดิ่งนะครับเลื่อนไปทั้งหมดนะครับ3นะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับย้ำว่ากดไลค์คลิปนี้นะครับคนละ1ไลค์นะครับผมนะปั๊บเนี่ยเห็นไหมเป็นไงเป็น1,800และกดไลค์1ทีนะครับแล้วก็ 4นะครับดูคลิปพี่ก๊อฟตั้งแต่เริ่มคลิปนะครับจนจบคลิปโดยที่ห้ามข้ามคลิปแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวนะครับผมก็คือดูคลิปตั้งแต่ 0.0 วิแบบนี้นะครับผมจนจบคลิปแบบนี้เลยโดยที่ห้ามกอคลิปแบบนี้หรือว่าห้ามข้ามคลิปแบบนี้นะครับอะไรแบบนี้ห้ามดูให้ดูคลิปตั้งแต่เริ่มคลิปจนจบคลิปนั่นเองนะครับผมแล้วก็5นะครับนี่คือสิ่งสำคัญมากที่สุดนะครับคือวิธีเข้าไปรับเพชรรับบัตร Garena หรือว่า ID เกม Free Fire นะครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยต้องทำนะย้ำว่าอันนี้ต้องทำห้ามพลาดเลยข้ออันอื่นอาจจะผิดพลาดได้บ้างนะครับแต่ข้อนี้ห้ามพลาดเลยนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดที่ลูกศรมุมขวามือนะครับผมตรงนี้นะฮะเห็นไหมมันจะอยู่ตรงที่เห็นป่ะถ้าปักธงแล้วมันก็จะมีรูปสามเหลี่ยมงอลงมาอยู่นะครับผมให้ทุกคนกดไปเลยครับปั๊บแบบนี้นะเอาให้กดไม่โดนอ่ะปั๊บแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วทีเนี้ยนะครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะฮะให้ทุกคนเนี่ยไปกดติดตามช่องสปอนเซอร์ที่มาสนับสนุนนะครับผมในการแจกเพชร ID เกม Free Fire นะครับผมประมาณนี้นะฮะให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามให้ครบทุกช่องมันจะมีอยู่3ช่องนะครับผมถ้าจำไม่ผิด 2-3 ช่องเรามาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับให้ทุกคนเนี่ยทำแบบนี้เลยเห็นไหม ช่องนี้เลยกดเลยครับช่องที่1นะครับให้ทุกคนกดไปเลยครับแล้วมันจะเข้ามาเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมให้ทุกคนเนี่ยทำแบบนี้นะดูเดี๋ยวพี่ก๊อฟทำให้ดูก่อนนะครับเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับให้ทุกคนเนี่ยกดที่วิดีโอนะครับวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งก็ได้นะครับกดที่วิดีโอไปเลยครับปั๊บแบบนี้นะฮะต้องกดที่วิดีโอก่อนนะครับย้ำว่าต้องกดที่วิดีโอก่อนนะครับ2นะครับกดติดตามเขาไปเลยครับเห็นไหมกดติดตามกดกระดิ่งเลื่อนไปทั้งหมดนะครับผมทำเหมือนช่องพี่ก๊อฟให้ครบทุกอย่างเลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเสร็จปุ๊บกดไลค์นะครับผมแบบนี้นะฮะเสร็จปุ๊บใช่ไหมกดติดตามกดกระดิ่งเสร็จปุ๊บใช่แล้ว เฮ้ยกดติดตามกดกระดิ่งเสร็จแล้วใช่ไหมครับกดไลค์เสร็จแล้วนะครับถ้าอันไหนคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์นะครับผมอย่างเช่นเดี๋ยวพี่ให้ดูคลิปนี้แล้วกันนะครับอันนี้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับเข้ามาปุ๊บเข้าที่วิดีโอเสร็จปุ๊บกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเลื่อนไปทั้งหมดนะครับกดไลค์และคอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับคลิปเขาโอ้โหรถแรงมากเลยครับมาจากช่องพี่ก๊อฟครับคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปเขาไม่ต้องบอกว่ามาจากช่องพี่ก๊อฟนะคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปเขานะครับคลิปเขาทำอะไรอย่างเช่นไม่ต้องห้ามคอมเมนต์บอกว่ามาจากช่องพี่ก๊อฟนะอย่างเช่นโอ้โหน้องขับรถน่าเล่นมากเลยครับอะไรแบบเนี้ยเขาทำคลิปเกี่ยวกับอะไรให้ไปคอมเมนต์แบบนั้นเนี่ยเห็นว่าโอ้โหรถแรงจังเลยครับผมอะไรเงี้ยน่าเล่นมากเลยครับอะไรแบบเนี้ยเสร็จปุ๊บให้ทุกคนเนี่ยแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าใครทำตามแล้วไม่ต้องแคปหน้าจอไว้ก็ได้เดี๋ยวพี่ก๊อฟดูหลักฐานเอานะครับผมนะแต่ถ้าอยากได้แบบรหัสชัวร์ๆแคปหน้าจอไว้นะครับเสร็จปุ๊บใช่ไหมช่องที่1เสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเองเห็นปะแป๊บเดียวเองนะครับเสร็จปุ๊บก็ไปช่องที่2ต่อนะครับผมกดติดตามช่องสปอนเซอร์ให้ครบทุกช่องที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับทำต่อเลยนะครับผมดูนะ สมมติถ้ามันเข้ามาแบบนี้นะครับแบบนี้นะให้ทุกคนเนี่ยไปคลิปแรกของเขาใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บนะครับเหมือนเดิมครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเลื่อนไปทั้งหมดนะครับกดไลค์นะครับผมแล้วก็เขาพาไปเที่ยวโอ้โหน่าเที่ยวมากเลยครับคอมเมนต์ไปเลยโอ้แบบนี้เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนะครับผมน่าเที่ยวมากครับอะไรแบบนี้นะครับผม มากค่ะอันนี้เป็นช่องป้าพี่นะครับผมกดไปก่อนน่าเที่ยวมากค่ะอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับคอมเมนต์เกี่ยวกับช่องเขาสมมติถ้า เสร็จปุ๊บทำเหมือนเดิมเห็นปะครบแล้วแค่นี้แหละนะครับดูคลิปสัก 2-3 นาทีดูคลิปอย่าลืมดูคลิปเขาด้วยนะดูคลิปเขาสัก 2-3 นาที4 นาทีก็ได้ไม่ต้องดูคลิปจนจบดูคลิปสัก3 นาทีก็ได้ชัวร์ๆอะไรแบบเนี้ยนะครับผมไม่ต้องดูจบเหมือนช่องพี่ก๊อฟก็ได้เดี๋ยวลดให้เหลือแค่3 นาทีพอนะครับเสร็จปุ๊บแคปหน้าจอมาเหมือนเดิมครับเบ๊ะแบบนี้ว่าเราทำตามครบแล้วนะครับแค่นี้จบแล้วเห็นปะนี่แหละนะครับคือวิธีรับเพชรรับบัตร Garena ง่ายๆเลยนะครับ1กดติดตามช่องพี่2กดไลค์นะครับ3ดูคลิปช่องพี่ก๊อฟให้จบ4นะครับกดติดตามช่องสปอนเซอร์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ครบทุกช่องนะครับถ้าเป็นช่องเพลงก็บอกว่าเพราะมากๆครับอะไรแบบนี้สมมติถ้าเป็นช่องเพลงนะเป็นคลิปเพลงก็บอกเพลงเพราะมากๆครับพัฒนาต่อไปนะเพลงเพราะครับเพลงเพราะครับอะไรเงี้ยเพราะจัดอะไรเงี้ยคอมเมนต์เกี่ยวกับช่องเขาอะช่องเขาทำอะไรนะครับไปกดติดตามช่องสปอนเซอร์ให้ครบทุกช่องนะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าใครทำเสร็จแล้วนะครับผมมาคอมเมนต์นะครับว่าทำตามนะครับครบทุกอย่างแล้วนะครับผมเนี่ยคอมเมนต์แบบเพื่อนแต่นี่มันเป็นช่องเก่าที่พี่แจกไปนานแล้วนะครับอยากได้ชุดครับทำตามเสร็จแล้วครับอยากได้อะไรให้คอมเมนต์มาแค่นี้แหละครับน้องๆก็จะได้ ID เกม Free Fire เพชรบัตร Garena ไปเลยนะครับผมพี่เชื่อว่าคนที่ทำตามอาจจะมีไม่กี่คนนะครับผมนะก็เลยแบบมีไอเดียเอาไว้แจกให้เลยนะครับผมอย่าลืมนะใครทำตามทำครบแล้วครับมีหลักฐานคอมเมนต์แบบนี้เลยนะทำครบแล้วครับมีหลักฐานครับพี่ก๊อฟอยากได้ ID เกม Free Fire อยากได้เพชรอะไรก็ว่ากันไปแค่นี้แหละโอเคนะเข้าใจกันใช่ไหมฮะโอเคนะครับผมสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่เล่นกิจกรรมแล้วทำตามกฎกติกาอย่างถูกต้องแล้วนะครับผมย้ำว่ามีสิทธิ์ได้ดีแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ทำตามก็อดนะครับสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องสปอนเซอร์ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปให้ครบทุกช่องแล้วทำตามในสิ่งที่พี่ก๊อฟบอกนะครับ1ติดตามนะครับผม2กดกระดิ่ง3กดไลค์4ดูคลิปให้จบนะครับ5คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปเขาทำอะไรให้ไปคอมเมนต์แบบนั้นนะครับแค่นี้นะครับน้องๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ ID เกม Free Fire หรือว่าเพชรบัตร Garena ของรางวัลต่างๆได้แล้วนะครับย้ำว่าได้จริงแน่นอนครับถ้าใครอยากได้ดูคลิปให้จบแล้วทำตามเลยถ้าใครไม่เข้าใจสามารถกอคลิปกลับไปดูแล้วค่อยๆทำตามได้นะครับผมโอเคนะครับถ้าใครไม่เข้าใจกอคลิปกลับไปดูใหม่ได้นะครับแต่ห้ามกอคลิปเดินหน้านะเพราะน้องๆอาจจะข้ามกิจกรรมในข้อบางข้อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ย้ำว่าได้จริงแน่นอนคลิปหน้ามาประกาศผลรางวัลแล้วก็แจกให้ดูกลาง stream แจกให้ดูในคลิปเลยครับย้ำว่าได้จริงแน่นอนครับแล้วก็จะสุ่มแจกให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคนไม่มี ID เล่นบอกเลยได้แน่นอนครับมีเล่นแน่นอนถ้าดูช่องพี่ก๊อฟทุกๆวันนะครับแล้วทำตามกฎกติกาในสิ่งที่พี่ก๊อฟบอกนะครับได้แน่นอนเจอกันครับ